หนึ่งสองสามสี่เทสสัมภาษณ์ฮัลโหลอ๋อเช็คเสียง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เทสสัมภาษณ์ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เทสสัมภาษณ์ฮัลโหล
เมื่อกี้จะหลับนะจริงจัง ก็มาทำงานที่กรุงเทพตามรุ่นพี่ในหมู่บ้านนะคะ มีรุ่นพี่เขาทำงานด้านนี้อยู่ก่อนแล้ว ก็เลยเข้ามาทำงานด้านนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ตอนแรกก็คิดว่าทำสักเดือนหนึ่งอะค่ะ เพื่อไปปลดหนี้ที่บ้าน แต่ตอนนี้ก็ทำมาจะสามปีละ คือเราอยากเก็บเงินสักก้อนหนึ่งส่งน้องเรียนหนังสือ ซื้อรถให้พ่อ แล้วก็ปลูกบ้านใหม่ให้ครอบครัว อืม ไม่เคยมีแฟนเลย ครั้งแรกก็ ขายให้กับลูกค้าเป็นคนจีน ตอนนั้นเราทำงานเป็นเด็กนั่งดริงที่เชียงใหม่ แล้วก็ต้องการใช้เงินด่วนมาก เดือดร้อนมากๆเลย พี่ๆเขาก็เลยแนะนำให้ไปคุยกับลูกค้าว่า อยากเปิดบริสุทธิ์ไหม ตอนนั้นเราก็ได้เงินมาสองแสน ก็คิดว่าได้เยอะนะ ทำงานเป็นเด็กนั่งดริงทั้งเดือนน่ะยังไม่ได้ขนาดนี้เลย ก็เลยอยากลองทำดูสักเดือนหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ ก็เลยตามรุ่นพี่เขามาทำงานที่กรุงเทพ มันเป็นงานที่ ฝืนใจอะ ต้องไปมีอะไรกับใครก็ไม่รู้อะ มัน มันยากนะ ทำใจยากอะ ถ้าให้เลือกก็คง ไม่ทำดีกว่า มันเจ็บนะ ใช้เจลหล่อลื่นยังไงมันก็เจ็บ เพราะเรา เรามันฝืนใจอะ ไม่ได้มีอะไรกับคนที่เรารักอะ มันทำ ยากอะ เงินที่ได้มาตอนนั้นเราก็เอาไปทำบัตรประชาชนให้กับตัวเองแล้วก็น้องอีกสามคน เอ่อ คือชาวไทยใหญ่อย่างเราเนี่ย ต้องจ่ายค่าทำบัตรประชาชน เป็นแสน เราต้องจ่ายให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นายอำเภอ คนละแสนอะ เราก็คิดว่าทำไมเราเกิดในแผ่นดินไทย เราไม่ใช่คนไทยเหรอ เราถึงเราจะเป็นคนเป็นเชื้อชาติไทยใหญ่แล้วยังไงเราเกิดในแผ่นดินไทยแต่ว่า ทำไมเราต้องเสียค่าทำบัตรประชาชนแพงกว่าคนอื่น เรื่องโอกาสแหละคิดว่านะ อืม คนเรามันมีโอกาสไม่เหมือนกันจริงๆ ก็คิดดูสิ ขนาดสิทธิขั้นพื้นฐานอะยังต้องซื้อเลย แล้วทำไมอย่างอื่นมันจะซื้อขายกันไม่ได้